สวัสดีครับวันนี้พามาชมเหรียญ เจ้าสัว ธาตุพนมเงินมา ท่านที่เข้ามาก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ วันนี้พามาชม เหรียญเจ้าสัวครับรุ่นรวยคูณเพิ่มพูนครับ วัดพระธาตุพนม วรวิหาร อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะครับ พามาชมครับมาพามาชม อันนี้ก็เป็น กล่องนะครับกล่อง กล่องของเหรียญกล่องของเหรียญ เอามา ชมนะครับชมชม อันนี้ก็จะเป็น เจ้าสัวนะครับเป็นเจ้าสัวเป็น เหรียญเจ้าสัวครับเขาเรียนเจ้าสัว เจ้าสัวอีสานนะครับเจ้าสัวอีสาน ด้านหลังก็จะมีรูปพญานาค อัน อยู่กับพระธาตุพนมนะครับ ล้อมรอบ พระธาตุพนม มันก็จะเขียน วัดพระธาตุพนมวรวิหารอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมตอกไม้โค เลขแปดแปดนะครับนี่ก็จะเป็นเนื้อทองแดงครับเนื้อทองแดงลมดำนะครับ เนื้อทองแดงลมดำ สายเมตตาค้าขายร่ำรวยครับเป็นเจ้าสัวจะเป็นเจ้าสัวต้อง รุ่นนี้นะครับเขาจะไปของ เจ้าสัวใน อดีตที่ผ่านมากันราคา แพงนะครับตับจับต้องบ่ได้นะครับเขาก็ต้อง เน้นสายราคาถูกๆนะครับ ราคาหลักร้อยครับราคาหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านนะครับ สำหรับเจ้าสัว ธาตุพนม เงินมานะครับรุ่น เป็นเหรียญ สภาพสวยงามบ่ผ่านการใส่นะครับเพราะยังอยู่ในกล่องนะครับเพิ่ง ยังนอนกล่องอยู่นะครับ พอพระธาตุพนมก็ ก็รู้นะครับรู้นะครับ ก็มีความศักดิ์สิทธิ์ส่ำใดนะครับมีความศักดิ์สิทธิ์ มื้อนี้ก็เอามาให้ชมหนึ่งเหรียญครับ เอามาให้ชมหนึ่งเหรียญ ปกติก็มีอยู่สองเหรียญครับอีกเหรียญหนึ่งก็สิใส่กรอบไว้แล้วนะครับใส่กรอบไว้แล้วซื้อมาสองเหรียญครับ บูชามาสองเหรียญ มื้อนี้ก็เอามาให้ชมหนึ่งเหรียญที่เขาเรียกว่าสภาพนอนกล่องนะครับสภาพนอนกล่อง สภาพนอนกล่องสวยแชมป์นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่แวะเข้ามารับชม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม